สวัสดีและกาทักทายครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งทางหน้า YouTube ครับ กลับผมใจหนุ่มต้นก็บอกคนจ่าครับพี่น้องขออย่ารายงานตัวกับพี่กับน้องครับ วันนี้พามาเบิ่งรถขุดคันใหญ่ครับ รถขุดคัน SY 205C-9 ละกะ SY 215C Super ACE ครับพี่น้อง สองคันช่วยกันนะครับทำงาน ขุด อันนี้เป็นงานขุดลอกสระ ลอกสระอยู่ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ เป็นงานอบต. งานองค์การบริหารส่วนตำบลครับ ขอบคุณงานขอบคุณการครับ <laughs> เอาได้งานมาอยู่นี่สองงานนะครับพี่น้อง ก็มาดูการขุดลึกนะครับขุดลึก เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทั้งคนอยู่นะครับแต่ว่า มันมีแต่ตุ่มครับเรื่องของเรื่องมันขุดยากเนี่ยนะครับตอนนี้กำลังทำการทอยไส้นะครับสองคน อันนี้กาจานยอดครับอันนน บ่าวฟุก <laughs> บ่าวหน่อยตัวน้อยๆครับตอนนี้เริ่มเป็นรถแล้วนะครับเริ่มเป็นรถแล้ว กำลังทำการขุดอยู่อาจจะเละๆครับเละหน่อยสายลุย สายลุย ขุดลงลึกจากพื้นเดิมนี่4 เมตรครับพี่น้องป๊าด นี่เราเริ่มทำจากสงกรานต์นะครับสงกรานต์เนี่ยเขาเริ่มเฮ็ดมายังกำลังได้ซ้ำนี่ละ ว่าตอนนี้หอดใสอยู่ <laughs> โอ้เอาจากโดนเติบครับที่บริไทยคลิปให้พี่น้องในเบิ้งนะครับสำหรับคันใหญ่ SY 2054-9ครับ ก็มาลุยงานช่วงเมื่อกี้ก็ไปที่อำนาจครับตอนนี้ เริ่มมาอยู่ที่บ้านเราแล้วนะครับเหลือจากงานนี้ก็มีหวยอีกหวยหนึ่งนะครับ ซึ่งเซ็นสัญญาไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับก็ เสียได้ลุยต่อ สำหรับเจ้า SY 205เฮานะครับ ก็ยังอยู่คู่กันนี่แหละนะครับกับรถเสียวัดนะครับสองคันส่งต่อถ้อยใส่ไปเรื่อยครับพี่น้อง เฮ็ดได้กะ เอา ดีนะยังเฮ็ดได้นะครับ <laughs> ฝนตกมาเมื่อวานเนี่ยโอ้พี่น้องดีหลายฝนอุบลราชธานี ผู้ใดอยากให้ไปซอยงานซอยการเดินนะครับ ผู้ใดอยากให้ทีมงานเฮาไปซอยงานซอยการนะครับเอินใส่เอินหา สำหรับทีมงานหจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย19ครับพี่น้อง วันที่19เมษายน2565นะครับ วันนี้ทีมงานเฮา แต่ว่าชุดนี้บ่ได้หยุดครับบ่ได้หยุดสงกรานต์นะครับหมู่เขาไปลองแพร่ก็บ่ได้ไปน้ำเขา ผม บ่แม่นว่าบ่ให้ไปเด้นะครับเพิ่นว่าโอ้บ่อยากไปนะครับเอา ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเฮาค่อยว่ากันใหม่ เพิ่นอยากเฮ็ดงานนะครับก็จัด ให้เพิ่นเฮ็ดงานไปนะครับสำหรับ สงกรานต์เนาะ อู้กองดินหลายครับ อีก ถ้อยใส่นี่อีกหลายมืออยู่ดอกนี่ สัก4 มือ5 มือนะครับใส่4 มือ โอ้ ดูคือกันครับพี่น้อง <laughs> กระดูกคือกันนั่นแหละดิ ว่ามี บ่มีหมูนะครับ มีแต่กระดูก จัดไปว่าไม่ยั้งนะครับเฮ็ดเรื่อยคือเก่า <laughs> เหลือนิดเหลือน้อยก็เอานะครับเพราะได้งวดรถครับพี่น้องครับ ปีนี้เหตุงานเหตุการณ์บ่ได้กำไรนะครับเหตุงานเหตุการณ์บ่ได้กำไร เหตุงานกับพ่อได้เลี้ยงโตไปพ่อได้ ปิดงวดรถนะครับ มีงานมีการเอินใส่เอินหาในเด้อนะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามให้น้ำแน่นะครับในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปยืนเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปยืนเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งทางนี้อีกมุมครับพี่น้อง โอ้ลึก 1 2 3 4 เมตรครับ <laughs> บ่ถึงหาดอก ประมาณนะครับจากใส่จากท้องเดิมประมาณ4 เมตร ทุกเมื่อนี่พัฒนาครับบ่าวน้อย บ่าวฟุก ตัวน้อยๆตะกี้อยู่น้ำตั้งแต่วิกายครับปีนี้ เริ่มเป็นแล้วนะครับเริ่มเป็นเริ่มได้ใส่งานใส่การแล้ว เรื่อยๆครับตักไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวก็ คงสิโอเคเองกันแหละคงสิได้เอง โอว่าแต่ไผนะครับ กะสิบ่มีไผเก่งมาแต่ท้องพ่อท้องแม่ดอก ฝึกไปเรื่อยคือจังกันกับบ่าวฟุกนี่ล่ะ ไปหน่อยตอนนี้ก็ยังอายุ15 ปีครับนี่คนขับ <laughs> 15 ปีครับ อายุ15อายุ15บางคนนี่ก็ยังสิเลาะหาเล่นอยู่น้ำบ้านนะครับ ยังหาเลาะเล่นเฉยนะครับไม่ได้ฟังงานฟังการนะครับแต่ว่า เพิ่นนี่นะครับ อายุ15นี่เริ่มมาหัดขับรถแมคโครแล้วนะครับมาหัดตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นล่ะ เอานี่คืออีกมุมหนึ่งครับ พาพี่น้องมายืนเบิ้ง คันพุ่นก็เป็นรถผมเองคันนี้ก็รถเสี่ยวัดครับ อยู่ด้วยกันหากินด้วยกันเบิดปีครับพี่น้องปีนี้ <laughs> งานชาวบ้านก็โอ้ยบ่ได้ค่อยได้ปานไหนเลยปีนี้ฝนตกครับฝนตกดีหลาย ช่วงนี้แถวบ้านก็น้ำเต็มงานหน้าพี่น้อง งานน้ำเต็มก็ แล่นดินบ่ได้ เอา มาเบิ่งเจ้าซานี่เฮา ทั้งสองคันนะครับระหว่าง4สูบกับ6สูบ ปั๊ม K7 กับปั๊ม K3 สู้กัน <laughs> ก็ถือว่าชำนาญแล้วนะครับเริ่มเก่งแล้วนะครับสำหรับเบาฟุก แต่ว่าเบาหน่อยเฮาผมเหมือนแต่น้อยนะครับ <laughs> อ๋อมีงานมีการพี่น้องนะครับเอิ้นใส่เอิ้นหาในเด้อสำหรับทีมงานเฮาอจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธาครับขอบคุณ FC วัสมองสบอนที่พี่น้องยังติดตาม ระบบใจหนุ่มทอนนะครับคนเว่าคนจ่าอยู่ในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube หรือว่าทางเพจฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแน่กดหัวใจให้นำในเด้อนะครับพี่น้อง <laughs> ก็ไปเรื่อยๆนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันดิเครื่องเขามันเร็วนะครับเครื่องเขามันเร็ว4สูบ ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดกว่าคันข้างบนนะครับประหยัดกว่ารถผมอยู่ดอกนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนั้นมัน6สูบ เครื่องตัวนี้มัน4สูบนะครับ ก้มซองแล้วก้มแล้วก็ซองอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> เมื่อครับกับคอสั่นมา <laughs> เห็นแต่ยืดแล้วก็ซองอยู่ซองมันเลิกกับพี่น้อง ขุดยาก ขันยืน อย่างนี้ล่ะ ขันยืนมอมอว่าอาทีเนี้ยเห็นจังไหนเราภาษาไทยก็เอิ้นว่าอย่างไรพี่น้อง <laughs> โอ้ย บอกว่าเถือกดอก เอาผู้ใดหูก็บอกผมในเรื่องนะครับ ผู้ใดหูก็บอกกันเนี่ยนะครับสำหรับคำว่ายืนมอมอพี่น้อง <laughs> ขึ้นบ่ออก ภาษาไทยครับ เอายืนซอยกันสำหรับซานี่เฮา อยู่กับทีมงานซานี่ก็แบบนี้แหละนะครับสู้กันไปเฮ็ดกันไปพี่น้อง สู้กันไปเรื่อยๆสำหรับทีมงานเฮา ปีนี้ก็สิเบิดปีไปแล้วล่ะ งวดรถก็เอา จ่ายเนี่ยบ่จ่ายเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็เบิดงวดเองดอกนะครับ ทีมงานเฮาเป็นทีมงานสายสู้ครับพี่น้อง บ่มีถอย ขอให้มีงานนะครับขอให้มีงานก็สู้กันต่อไป สองคันขุดลึกๆซอยกันสองคนจัดไป สิ้นเดือนนี้จานยอดก็ว่าสิไปจากผมแล้วนะครับสิไปซอยลูกพี่เก่านะครับจากผมสิได้คนขับใส่ดอกมาขับให้วันนี้ เอาประกาศมองนี้เลยละกันนะครับพี่น้องผู้ใดสิมาซอยนะครับ ลั่งอาจารย์ยอดไว้กับบ่สิอยู่แล้วว่าซั่นสิไปซอยลูกพี่อยู่ทาง พุ่นละทางหม่องเก่าเพิ่นพุ่น จังหวัดหยังล่ะสมุทรสงครามสาครเพิ่นว่าติดหนี้เขาไว้หลายอยู่เพิ่นให้เอิ้นไปซอยว่าซั่น เอาประกาศหานะครับ เมื่อครับรถไมคโครเด้อนะครับ แถวๆบ้านผู้ใดอยากมาซอยนะครับ รบกวนแน่รบกวนแน่นะครับเหลืออยู่2-3งาน4งาน5งานนี่ล่ะ <laughs> โทรหาครับพี่น้องผู้ใดอยากมานะครับคอมเมนต์มาหรือว่า โทรหาได้เด้อนะครับใจหลวงพ่อท่อนครับพี่น้องเบอร์โทรศัพท์0863921131ครับพร้อมรับสายพี่รับสายน้องนะครับ บ่มาครับให้ก็จ้างงานจากการได้เด้อนะครับพี่น้อง <laughs> เอา คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องความเลิกนะครับความเลิกก็ประมาณนี้นะครับการถ้อยใส่และติดตามผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ โชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องครับ อำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ